หยังจ้ะ
ชื่อพ่อตุ๋ยลูก
พ่อตุ๋ย
ครับ
พ่อตุ๋ยนอนหน้า
พ่อตุ๋ยนอนนาอ้าวสายาเพิ่นว่าจังไดน้อนี่
นอนหน้าคนนอนนาของจริงนี่ล่ะนี่ล่ะคนนอนหน้าของแท้
นี่พ่อ อ๋อ พ่อตุ๋ยคนนอนนาคือว่าจังสันได้ตัวเด็ดตัวดีบ่หรือว่าคนนอนนา
เรานอนหน้าดิเจนอนผู้เดียวบ่
ค่ะ
ฝันนี่แม่นเป็นตะนาย
อ๋อจ้ะ
แม่นบ่พอเพราะว่าเราฝันได้เทียละได้เทียละโตไอ้สิฝันว่าคนมาบอก
ค่ะ อืม
ว่าตุ้ยอันงวดฝันน่ะสิบสี่ฝันวางใดก่อ
เอาหยังคือบ่เอา YouTube
จังหวะ มีแต่คนมาว่าเรียก
โอ้ยก็หันหน้ามาพี่เนี่ยดอก
เรียกบอกกันเด้อว่าซั่น
โอ้
วางสิล่ะ
ถามมาแม่เจตุ
เลขออกแล้วเด้อ
เออออกเลยที่ว่าซั่นว่า
สิบสี่
แม่น
เว้าคอยบ่ได้ยินเนาะ
เออยับเขามาหาเรายับเขามายับเขามา
ผู้ใดน่ะมาเอิ้นบอกครับ ผู้ใดพ่อเป็นคนเอิ้นบอกคิดว่าเป็นผีหน้า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่
อืมคิดว่าเป็นปู่
เป็นปูในข้างข้างหน้ามันทางความแผ่งนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
โอ้ไปทางสามแพร่ง
แม่นนอน
อืม
เรานอนหน้าผู้เดียว เป็นทางสามแพร่งบ่มองหัน
แม่น
อืม ทางสามแพร่งเนาะค่ะเนาะ
ฝันย่ำได้ได้เทียละตูเนาะ
เม็ดเดียวบ่ค่ะพ่อ
เพิ่น
เม็ดเดียวตลอด
เพิ่นมาห้องบอกเลยบ่พ่อ
แม่น
อืม
ฝันวันพระวันหยังบ่พ่อหรือว่าจั่งใดหรือว่า
สิบ
มันธรรมดาเรานี่
วันธรรมดาเรานี่ล่ะเพิ่นมาซิมบอกเนาะค่ะเนาะ
เอาเราสู่ FC ฟังแหน่พ่อ
หือ
เราสู่ FC ฟังแหน่ค่ะ เป็นจะไดมาจากไหนคือว่าฝันแม่นคักแม่นแน่พ่อตุ๋ยคนฝันแม่นบ่ถือมาจากเธอแล้วนี่ คนนอนนาคนฝันแม่น
นอนกำลังสิซิมจั่งซี้บ่พ่อเพิ่นมาบอก
แม่นกำลังหลับดี
กำลังหลับดีๆนี่ติ มาแบบใดค่ะมาเป็นคนหรือว่าเป็นมาแต่เสียง
แต่ยังเถียง
มีแต่เสียง อ๋อจ้ะ
ถือกดูพ่อแม่นบ่พ่อถือกถือกเลขนี่ดูเป็นตะนาย
บ่
เว้ยสิบหกบนลางแล้ว
ฮะ
ว่างหันน่ะสิบหกบนลาง
เอาเมื่อกี้ก็ถือบ่คะพ่อ
เออ
ซื้อถือกเล่าวก็ถือกน้อยก็ถือกถือกถือก
ก็แสดงว่าดวงเฮงตัวนี้
ตลอด
ฮะ
แสดงว่าดวงเฮงคนหมานตัวนี้
คนหมานดวงดี
แสดงว่า
มื้อกับหลานก็พี่โกได้พันหนึ่งพอนี่2,500มื้อนี้กับหลานอีกก็ได้ผู้ละ600อีก
ครับ
สามโตโตนแบ่งกันกับหลาน ซื้อสิบบาทได้ผู้ละหกร้อย
เอา
แสดงแสดงว่าปูอยู่หน้าเพิ่นน่ะให้เนาะครับเนาะ
แม่น
เอา
อืม
พ่อถือตัวไหนกับพ่อว่าไม่กระดู
แปะอัน
ไปไปแล้วให้โอ้มันก็โก
อันรัฐบาลไทยนั่นหนึ่งหก
เออ
กับศูนย์หก
เอาอันรัฐบาลพ่อถึงทั้งหมดทั้งรางว่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ปาด
จานโก้ซื้อให้
โอ้
ว่า
แสดงว่าเพิ่น
แล้วดวงดี
ดวงดีดวงเฮง
ถือหลายปานใดก็พ่อ
ปู่เลามีลุงเลามีเซนส์เนาะ
รัฐบาลไทยได้หลายบันไดก็
คือตัวละยี่สิบบาทเนี่ย
ได้ยี่สิบตัวละยี่ได้ยี่สิบบาท
พอได้ปนอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่เป็นหยังถือว่าถึงเนาะ
เนี่ย
แม่น
แต่วางได้บนรางดิอย่าลืมนะยี่สิบบาทกับบนรางดิ
ทั้งศูนย์หกทั้งหนึ่งหก
ปาด
อ่า
เอาเลยทั้งหมดทั้งรางเนาะพี่น้องแน่นอนแน่นอนพ่อตุ๋ยคนนอนนางวดนี้เด้พ่อได้ไป
งวดนี้พักไหนเลย
ฮะ
งวดนี้ผมฝันฝันเลยเมื่อคืนนี่
พ่อมีเลขมากบ่ล่ะในใจพ่อหันมาพี่แหน่หันมาหากล้องแหน่
อย่าอายกล้องดิ
เพิ่นบ่เห็นเจ้าแหม่เจ้าคือหันไปพุ่นแถวว่าซั่น FC ไว้ขอเบิ่งหน้าแหน่ว่าซั่น
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
พ่องวดนี้มักตัวใดค่ะ ในใจมีบ่
ว่าว่า ว่าคุณมักเรื่องมักหกสามบ่
งวดนี้มักหกสาม
แม่น
คันเรามักตัวใดออกตัวนั้นดิเจ
นั่น
คิดมักอยู่เด้
มักหกสามพี่น้อง
พ่อตุ้ยน่ะพ่อตุ้ยนี่มักตัวใดออกตัวนั้น
มักตัวใดออกตัวนั้นบ่พ่อ
มันงามไหม
ฮะ
มันงามมาเล็กเลย
มันงามในใจแม่นบ่พ่อ
แม่น
ในใจมัก
โอ้
อืม
มันงามมัน
ให้
มันงามจังใดหกสิบมาอีกบ่พ่อ
มาอีกอยู่เดี๋ยวหกคือมาหกสามนี่ละ
อืม
ตัวเดียวบ่พ่อ
เอาตัวเดียวนี่ละ
กลับบ่บัดนี้
โอ้คุณพ่อเนี่ยผมซื้อเล็กไม่เคยกลับเด้
หืม
เอาบ่กลับจักเทีย
มีแต่ใส่ กันซื้อร้อย
ตรงๆเลยว่ะพ่อ
บ่
ร้อยร้อยก็ร้อยเลย
กลับไว้จักหน่อยแหน่พ่อมันสิตับแตก
เอาตรงๆสั้นบ่
เออเออ
เอาแต่ว่า
แต่ว่า
FC อยากกลับก็กลับแต่พ่อเพิ่นมัก
เนาะค่ะเนาะ
มือนั่นยางมา
ตรงๆ
แม่น
ละสามสามไม่พอเด้อเด้อร้อยคูณร้อยว่าติข่อยลืมซื้อให้เราออกสามสามอีหลี
เฮ็ดจะได้บาดเนี่ย
แต่เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เจ้าก็ต้องไปเอาเงินกับเจตู่พุ่นแหล้วเนาะ
นี่แหละอายุหลานชายอายุ
ลืม เราได้ดุ
อายุเปิ้นไหม
บ่
อืม
นั่นน่ะสามสาม
อ่ะงวันนี้นะคะพ่อ
นั่นล่ะเราได้ดุ
มันขึ้นอายุที่โกสามหนึ่งบ่
ตุ้ย เพิ่นมัก
สามหนึ่ง
ที่โก
อีหยังก็หกสาม
ตัวที่มันมัก 63ค่ะ
เออ เออ
หก
มักตัว
ชอบหก
สาม
เดียวตัวได้ก่อนครับ
สามนะพ่อเนาะ
หกสามครับ
หกสามตัวเดียวเลย
แม่น
เอา
ไม่ต้องกลับ
สามโตวเดียว
ถ้าถ้าสามโตได้มักตัวใด
โอ้สามตัว
เอาหยังใส่โตอ่อนหกกับสาม
สามตัวมีบ่พ่อ
สามตัวไม่เคยซื้อเลยแค่เสียสามตัวเลย
แน่
อืมเขาเอาแต่สองตัว
เอาใส่เนี้ยจากหาเทียอยากได้หลักร้อยเนาะ FC อยากได้
งวันนี้บอก FC แน่งวันนี้ สาสามตัวมีบ่ค่ะ
เลขออกวันเสาร์สามโตเอาหยังใส่
มื้อนี้เห็นบ่นี่บอกมื้อนี้เห็นบ่เด้
บอบออันนี้รัฐบาลไทยเด้นี่
โอ้
สามตัวมีบ่พ่อ
วันที่สิบเจ็ด สามโตเอาหยังใส่
สองตัวนี่ให้หกสามค่ะพี่น้อง
สามโต
แล้วแม่นสามตัวพ่อเพิ่นจะเอาตัวใดใส่
มักตัวใดพ่อ
มักน้ำหลานไส้บอ
เลยล่ะมักมาทางโก้มักคืออะไรล่ะ
โอ้เราเคยได้น้ำกันนะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ้ง
อ่า
แต่ว่าอั่นพ่อตุ้ยนั่นบ่ได้ฝันแม่นบ่งวดนี้
เพิ่นว่ามัก
เออ ขึ้นมาตัวนี้ล่ะ
ตัวชอบเนาะค่ะเนาะ
หกสามพี่น้อง
หกสามนี่ล่ะ
ตัวที่พ่อมักตัวเดียว
สามโตน่ะ
ไปกลับนำเด้อค่ะ FC
เบิ่งสามโตน่ะ
สามโตมักตัวใดพอสามโต
โอ้มันงามเถอะเนาะที่ตัวเนาะ
อืมมักตัวใด
มักสามเก้าเจ็ดนี่ครับเนาะ
สามเก้าเจ็ดอืมนั่นแหล้ว
เอองาม งามงามอยู่
งามแล้ว
กล่องบ่ได้กดจักอัน
ก็มองปิดไปสิ
เหมาะ
สามตัวมักตัวใดก็พ่อ
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
แม่นครับ
สองตัวหกสามตัวเดียวบ่พ่อ
ครับอืม
อืม
สามตัวสามเก้าเจ็ดนะคะพี่น้อง
อ๋อ เป็นตัวเลขของพ่อตุ๋ยคนนอนนา ซื้อตัวใดออกตัวนั้น
มันหมันนะครับเด้อให้กันไหนเนาะ
ครับ เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันหมันเด้อ
ให้ FC
ครับ
พ่อตุ๋ยคนนอนนานะคะพี่น้อง
เอ่อโชคดีปีใหม่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาพ่อช่วย
ค่ะ
FC เป็นไงตัวเลขของพ่อตุ๋ยเอาถือไว้ก่อนนะครับ อ้าว นี่แหละตัวเลขของพ่อตุ๋ยนี่มักหกสามบอให้กลับพร้อมโตเดียวสำหรับแนวทางสามโตสามเก้าเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
อ่ะหันทางนี้นิดนึงพ่อหันทางนี้น้อยๆโอเคนะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของพ่อตุ๋ยคนนอนนาเลขที่มักก็คือหกสามแต่แม่นว่าสามตัวสิใหายตัวใดพ่อจับตัวนี้ใหายเด้อพี่น้องสามเก้าเจ็ดค่ะ FC พี่น้องก็อย่าลืมตัดเอาหมุนเอานะคะสามเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดพี่น้องก็อย่าลืมไปกลับเด้อกันไปนะคะ พี่น้องค่ะ
พ่อตุ๋ย
พ่อตุ๋ยคนนอนหน้านะคะ
คนนอนนา
เสรภูมิ
กันไว้ค่ะ
พอหันมาทางนี้ทางนี้ได้อยู่นะอ่ะชัดๆนะคะสำหรับตัวเลขพี่น้องผู้ใดยังบ่ได้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
ร้อยเอ็ดนะครับ
ให้โชคให้หมานสุกูสุขคนย้ำเป็นแนวทางนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปด
หกเก้า
โอ้ยหก
เก้า
ค่ะ
หกเก้าพี่น้อง
อย่าถอยหลังเจไปทางหน้า
ลืมลืมพี่น้อง ผ่านมาแล้วหกเก้านะคะ เป็นหก
จั่งใดก็ FC
เอาพ่อพ่อ
เอ้ยผ่านมาแล้วหก
ค่ะ
ถือถือสิเด้อให้พ่อถือสิเด้อ
แปดเป็นหกเก้านะคะพี่น้อง.